ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่วัดโสภณธรรมารามอยู่ที่น้ำก่ำนะฮะซึ่งเป็นวัดที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ และในวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นวันพระวันธรรมสวนาครับขณะนี้เวลาเกือบสิบนาฬิกาครับทางพระภิกษุสามเณรก็ยังมีการสวด เจริญพระพุทธมนต์อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าศรัทธาอย่างยิ่ง และในโอกาสเดียวกันครับก็มีบรรดาพี่น้องประชาชนอุบาสกอุบาสิกาครับมาร่วมทำบุญกันอย่างมากมายเลยทีเดียว วัดแห่งนี้อยู่ที่ตำบลน้ำก่ำครับเลย บ้าน แถวแถวบ้านนาคำเจริญ เลยวัดพระธาตุพนมมาประมาณ สี่กิโลเมตรครับ ในบริเวณศาลาการประเรียนนะครับก็จะประกอบไปด้วย พระพุทธรูปแล้วก็ธรรมะอะไรต่างๆสวยงามเลยทีเดียวนะครับ และที่เห็นในเวลานี้ก็คือแปลกมากเห็นท่านพระครูโสพลท่านบอกว่า เอ่อเป็นหินเป็น อะไรสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวจะได้เรียนนมัสการถามท่าน เพื่อที่บรรดาพี่น้องประชาชนจะได้มาสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนี่ก็แบบรอยพระพุทธบาทนะอย่างที่เป็นความเชื่อนะครับก็ยังไงก็จะได้ฟังคำอธิบายจากทางพระเดชพระคุณพระครูโสพล อีกครั้งหนึ่งครับ วัดนี้คือวัดโสภณธรรมารามครับสวยงามเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ข้างในและที่สำคัญก็มีการ ประกอบกิจการทางศาสนาอย่างต่อเนื่องเป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาพี่น้องประชาชน ในละแวกนี้เป็นอย่างมากครับ
ชื่อว่าถึงใจ ขอจงอย่าได้ ใจบังเกิดมี ขอให้ตัวข้า พระพุทธเจ้า ได้ทำคำสอนมีใจ
ครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่กลับเรียนให้ทราบว่าที่วัดโสภณธรรมารามซึ่งอยู่ในตำบลน้ำก่ำนี่มีอะไรพิเศษนะครับผม อยากให้เห็นเห็นภาพตรงนี้ก่อนครับนะฮะนี่เป็นหลวงพ่อบอกว่าเป็น หินรอยพุทธบาทนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงขออนุญาตพระอาจารย์ท่านพระครูโสพลได้อธิบายให้ฟังว่าอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือรอยพระบาท ซ้ายขวาไอ้ขวาซ้าย อ่าอยู่ใน
อันนี้ได้มาจากไหนหลวงพ่อ
ภูเขาสามร้อยยอด
ภูเขาสามร้อยยอดอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ถูกต้อง
อำเภออำเภอกะอะไรนะ กุยบุรีหรืออะไรประมาณนั้น
กุยบุรีกุยบุรีประมาณนั้น
ครับครับผมครับโอเคผมเคยไปเดินเอาได้มาอย่างไงหลวงพ่อ
อ่า ได้มาก็ได้ลูกศิษย์ เขาไปนั่งกรรมฐานอยู่โน่นก็รู้จัก
อ๋อ
ญาติโยมแล้วกับการขุดค้นสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับ
แต่ว่า
อันนี้มีความเชื่อว่าเป็นรอยพุทธบาท
มีความเชื่อว่าเป็นราช
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับลงมาดูตรงนี้ครับ อ่าตรงตรงที่เป็นหลุมๆเลยนะฮะนี่เป็นรอยเท้าชัดเจนเลยนะฮะ
ชัดเจนเลย
อ่าแต่ว่าอาจจะ มีความ มีความรู้สึกว่า เอ่อ จะเป็น ลักษณะที่เป็นหินเก่าแล้วก็เป็นรอยเท้านะอาจารย์ครับ
ต้องถูกต้อง ถูกไหม
อันนี้ได้ได้มานานยังครับ
เพื่อได้ได้มา ที่ได้ก็ได้จากโน้นมันมา ก็อัญเชิญมาเมื่อวานนี้
ครับผมครับ
อ่ามามาวันพุธวันพุธแล้ว
เมื่อวานนี่แหละฮะ วันพุธแหละครับ
วันพุธที่แล้ว
ครับผมอ้าวอีมีอีกก้อนหนึ่งครับอาจารย์อันนี้เป็น
วันที่สิบ อันนี้ก้อนนี้เป็น
เป็นอะไรครับ
หิน ลูกธาตุที่เกิดขึ้นมานี่หินเรียกว่าเป็น ธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหมดเลย ที่อื่นไม่มีนะมีแต่ภูเขาสามยอด
ครับ ครับ
เออนั่นนี่ไม่มี อันนี้ทาง อ่า ทักธรณียาเขา ฝังชิปเอาไว้
ครับ
อ่า ว่าหายไปไหนเขาก็รู้
โอ้
อ่านี่
อันนี้เป็น
อัญเชิญมา
อันแล้วลักษณะหินทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับมัน
เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ลักษณะที่เกิดเกิดขึ้นมาจากใหญ่จะเล็กต่างกันนะองค์ใหญ่องค์เล็ก
ครับ อันนี้ ถ้าถ้าทาง ธรรมดาเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกหินอะไรครับ
อ่าหินลูกธาตุ
ฮะ
หินลูกธาตุ
หินลูกธาตุนะครับ
แต่เป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์
อันนี้จะมีมีเยอะไหมลองดูอีกทีฮะจะมีเยอะไหมครับ
เยอะเยอะเยอะฮะนี่
ไม่ไม่ในประเทศไทยนี่มีเยอะไหมครับหรือหายากเป็นของหายาก
ใจไปรวมอยู่ที่นั่นที่เดียว
ที่ที่เขาสามร้อยยอด
ที่ สามร้อยยอด
ครับผม
เป็นอะไรพุทธอุทยานแห่งชาติ
ครับผม
อ่า
อ่า
เรียกว่า พุทธอุทยานแห่งชาติ
เราเรามีความเชื่อยังไงพระอาจารย์
มีความเชื่อว่าในในความศักดิ์สิทธิ์เขตขัง นะ
ครับ
ผ่านไหนผ่านได้ไปไหนไปได้ นะ
อืม
ไปไหนไปได้ว่าจะไปได้เพราะเจ้าปู่นั้นมัน
ครับ
จะเอาไปที่วัดสุพลธรรมรามได้มองว่าได้ผ่าน
ครับ ถ้ายังไง
ถ้า
อยากจะให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนบรรดาพี่น้องมาดูแล้วมา
มาดูมาชมมากราบมาไหว้ เพราะเป็นสิ่งที่เราก็ไม่เคยเห็น
ครับ
ไม่เคยพบ และไม่เคยจะอยากได้ แต่ <laughs> ก็เลยเอามาที่นี่ โดย อภินิหารก็ว่าได้เพราะ สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดที่ไม่ได้
โอ้ครับผม
เป็นของที่เขาสงวน
ครับ
อืม แล้วไปอีกมีสองชิ้นข้างบนเป็นซี่โครง
ครับเดี๋ยว เป็นซี่โครง
เป็นซี่โครงพระปัจเจกพุทธเจ้า
ครับ
มีกระดูกเป็นฟอสซิลให้เห็น
ครับนั่นเราไปดูดีกว่า
ไปไปดูกัน
ครับท่านผู้ชมครับท่านมาที่วัดโสภณธรรมารามที่บ้านน้ำกันแห่งนี้ครับนอกจากจะได้ดูหินที่เรียกว่าหายากและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะฮะ บริเวณวัดยังสวยงามครับนี่มี ช้างนะครับ ที่ปั้นไว้สวยงามมากเลยทีเดียวครับพอๆกับหัวสะพานนครพนมของเราครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรามานมัสการพระธาตุพนมแล้วเลยออกมาหน่อยนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ถนนทางไปทางแก่งกระเบาเนี่ยครับคุณก็สามารถที่จะมาสักการะบูชา พระหรือว่าหินศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้นะครับที่วัดโสภณธรรมารามครับหาง่ายครับ
นี่นะ นี่นี่กำลังมาออกนะ
ครับเมื่อกี้เราได้ดูหินแล้วทีนี้เรามาดู ซึ่งพระอาจารย์บอกว่าเป็นกระดูกซี่โครงของปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งอันนี้เป็นเป็นฟอสซิลคือหมายความว่าเก่ามากนะ
เป็นกระดูกเป็นกระดูกอันนี้เป็นเป็นกระดูกแต่ว่านี่เกิดเป็นหินลูกธาตุขึ้นมา
ครับเป็นกระดูกใช่ไหม ครับผม
นี่นี่นี่ จะเห็นในชัดเป็นฝุ่นเป็นอะไร แต่นี้เป็นกระดูก
ครับ
กระดูกที่เราทอบทอบกระดูกเข้านะ
ครับ
แต่อยู่บนยอดเขา
อันนี้ได้มานานยังพระอาจารย์
พร้อมกัน
ได้มาพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
ครับผม
นะ อ่า อันเชิญมา อันนี้จะต้องส่งคืน
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันเป็นอันซี่โครงนี่
อ๋อ
อ่านี่จะส่งคืน
อ๋ออันนี้เป็นกระดูกซี่โครงของ
อ่า
ของ
อ่า
ปัจเจกพระพุทธเจ้า
อ่า
แล้วจะส่งคืนเมื่อไหร่ครับ
ส่งคืน อีกประมาณเดือนนึงไหม
โอ้เดือนเดียวครับเพราะฉะนั้นหลังปีใหม่นี่หมดละ
ประมาณเดือนสองเดือนเนี่ย อันนี้อันอันนี้อันนี้ยังมี อันนี้ยังอยู่
อ่าใครจะมาดูจะมาสักการะบูชาก็
ยังอยู่ ยังยังอยู่ยังอยู่
ก่อนปีใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
เอ่ออันนี้ซี่โครงนี้ก็ก่อนก็คงจะ ประมาณเดือนกว่าๆ
ครับ
เพราะว่า จะลงได้ก็ ที่ที่กลับเจ้ากลับที่เดิม
อืม
นี่เขาก็มีเจ้าของ
ครับ
อันนี้
ครับท่านผู้ชมครับถ้ายังไงยังไงแล้วก็ผมคิดว่าต้องหาโอกาสมานมัสการให้ได้เพราะว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยเป็นของที่แปลกและหายากมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีที่เดียวน่าจะเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวจะ
เมื่อท่านมานมัสการพระธาตุพนมแล้วเนี่ยนะครับก็เลยมาที่บ้านน้ำก่ำนี่ไม่ไกลฮะทางไปทางไอ้ เอ่อแก่งกระเบาเนี่ยนะฮะอยู่ทางด้านขวามือครับห่างจากวัดพระธาตุพนมก็ประมาณสี่กิโลเมตรประมาณนี้ฮะ อ่าถ้ายังไงครับขออนุญาต กราบลาท่านนิมนต์หลวงพ่อได้เชิญชวนบรรดาพี่น้องประชาชนมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโสภณธรรมารามครับอันนี้นิมนต์ครับ
ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ก็อยากจะขอเชิญชวนชาวพุทธทั้งหลาย ว่ามาพบของจริงของแท้ ที่ นักธรณีวิทยาพิสูจน์แล้วว่า เป็นกระดูกพระพุทธเจ้าพระเจกพระเจกพระพุทธเจ้า อายุก็ประมาณร้อยร้อย ร้อยล้านปี นะซึ่งก่อนพระพุทธเจ้าของเรามาก อ่า แล้วก็นี่ก็เป็นนิลูกธาตุแล้วก็จะแจก มอบ สมณคุณ ให้ท่าน ด้วยพระหินลูกธาตุ ท่านจะได้ ไปใช้ในหน้าที่การงานการเดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัยโชคชัยมีโชคมีลาภ กินไม่หมกจกไม่พองอ่า อ่า พรแล้วมันเกิดจากสวรรค์แต่ว่าเราต้องแสวง ถ้าไม่แสวงก็พรบนสวรรค์ก็ไม่เกิด <laughs> แสวงนี่คือเราหาเราขยันอย่างคุณนั่นแหละ คุณพร้อมพันธ์ กุลภาเนี่ย ตั้งแต่เป็นสมณเณรตั้งเป็นพระด้วยกันก็ อยู่ที่วัดพระธาตุพนม นะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาที่แล้วก็ขอ ความอนุเคราะห์ได้ประชาสัมพันธ์ข่าวนี้ที่สถานีวิทยุของท่าน ไปทั่วๆกันด้วย จะเป็นพระคุณยิ่งเป็นบุญมหาศาลของท่าน ขอขอบคุณ